สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาสาย ต้องกราบขอโทษขออภัยมณี <laughs> สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มาจริงไหมคะ ไปธุระหลายที่เหนื่อย แล้วก็มาถึงห้องก็รีบมาลงคลิปให้เลยนะคะ มาลงคลิปให้ท่านเลยเนี่ยนะคะ มาลงให้ท่านเลยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งงอนนะคะ FC ที่รักทุกๆท่านนะคะ ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะเราสัญญาแล้วว่าเราจะสู้ด้วยกัน เราสัญญาแล้วว่าเราจะสู้ด้วยกัน และเราสัญญาแล้วว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ จะรักเคารพซึ่งกันและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไป ให้กำลังใจเป็นสิ่งที่ทุกๆคนปรารถนานั่นคือกำลังใจต้องมาอันดับหนึ่ง ถ้าเรามีกำลังใจแล้วเราจะฟันฝ่าอุปสรรคได้ทุกอย่าง แม้แต่ป่วยก็หายป่วยนะคะ ถ้าได้กำลังใจที่ดีนะคะกำลังใจที่ดี ข้อที่หนึ่งข้อที่สองมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ สดชื่นแจ่มใส ถ้าเรามีกำลังใจแล้วเราจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ทุกอย่างค่ะ เชื่อเย็นจิตพรทวีนะคะ FC ที่รักทุกท่าน เพราะฉะนั้นให้อภัยซึ่งกันและกันเย็นจิตพรทวีมาสาย ถ้าไม่ติดธุระจริง ๆ ก็ต้องพูดเจื่อยแจ้วแล้ว ถ้าพอติดธุระของคนคนเดียวซึ่งคนอื่นทำแทนไม่ได้ ต้องไปเองต้องไปพูดไปจาต้องอะไรเองทุกอย่าง เพราะว่า FC คงจะทราบดีเนาะเรามาเข้าสู่ทางด้านแนวทางที่เราต้องการ วันนี้ใกล้วันเข้ามาแล้วใกล้ถึงวันที่1 เมษาแล้วนะคะ เราก็มาดูแนวทางที่เราจะมีโชคมีลาภไปด้วยกัน ตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นขอให้ท่านชมเพื่อความบันเทิง ชอบเราก็จัดขัดเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปใส่ใจตรงนั้น เราดูตรงไหนตัวไหนคลิปไหนใบตัวที่เย็นจิตพอดีเขียนตัวแดงๆใหญ่ๆน้ำเงินใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเราสะดุดตาเราจัด ถ้าเราไม่สะดุดตาเราก็ดูไปงั้นแหละ ให้เพลิดเพลินจำเริญใจนะคะ มันก็มีแค่นั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราคนเราถ้าเข้าใจกันแล้วมันจะอยู่ด้วยกันได้ยืดยาวและยาวนานนะคะ ถ้าไม่เข้าใจกันเราหองระแหงกันขัดใจกัน ถือโทษโกรธกันคอยจับผิดกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือเป็น FC กันหรือว่าเป็นผัวเมียกันแหละนะคะ สามีภรรยาเห็นไหมเดี๋ยวนี้นะคะ แบบไม่อยากจะเอ่ยถึงคำว่า เสียชีวิตนะคะ เห็นกันอยู่อ่ะปู่ชุมแพมาเลยค่ะทีนี้ ปู่ชุมแพให้มาที่46 496แล้วก็07เลขสวยนะคะ49607แต่เย็นจิตฝันนะคะฝันได้ 2-3 วันแล้วว่าจะไม่พูดแหละฝันว่าเลขออก947ไม่รู้ว่ามันจะออกไหมเย็นจิตก็ ไม่ได้เขียนให้ด้วยนะคะว่าเป็นเลขฝันนะไม่ได้เขียนก็เล่าให้ฟังเฉยๆ นะคะ ฝันว่ามันออก947 <laughs> ฝันก็เอาแน่นอนอะไรไม่ได้หรอกค่ะทุกวันนี้นะคะเหนื่อย496 07นะคะ2ตัวก็จะมี47 46 96 60 94และ70ค่ะ พิจารณาดูนะคะ เราชอบไหมถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปจัดไปหา นะคะ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้เลย ต่อมาค่ะ ต่อมา ก็จะเป็นเลขของ ต่อมาเป็นเลขของเอ่ย ต่อมาก็เป็นเลขของหลวงพ่อพรค่ะ หลวงพ่อพรนะคะ หลวงพ่อพรให้มานะคะ หลวงพ่อพรท่านให้3ตัวตรงนะคะท่านเขียน กำกับไว้เลยว่า3ตัวตรง782 854 782 854เท่าที่เย็นจิตพรทีวี นั่ง ได้ตัวแนวทางตัวเลขมาเยอะแยะเนี่ย ไม่มีใครให้เหมือนของหลวงพ่อพรเลยนะคะ ไม่มีค่ะส่วนมากจะไม่มี2ไม่มี8อะไรประมาณเนี้ย มีค่ะปู่45มี2นะคะ ปู่5 578ไม่มี อาจารย์หนูเพียรมี แต่ว่าของหลวงพ่อพรมี782และ854นะคะ782 854ท่านบอกว่าตรงๆเลยนะคะ2ตัวบนก็คือ82และ54และ81นะคะท่านบอกไว้แล้วว่าก็คือเขียนไว้แล้วว่าตรงๆอยู่แล้ว782และ854 481 581มีเท่านี้นะคะ เนี่ยที่ท่านเขียนให้มาเนี่ยนะคะมีเลข4ตัวค่ะ782 854 481 581พิจารณานะคะชอบเราจัดเลยนะคะ ส่วน2ตัวล่างท่านก็บอกว่าให้แค่นี้ละค่ะ3 2 4 2 5 2 4 5และ6 5 3 2 4 2 5 2 4 5และ6 5นะคะ ส่วนเลข3ตัวบนก็มี8ก็มี782และ854 481 581หลวงพ่อพรอย่าลืมนะคะว่าท่านให้3หางบางที4หางแต่ว่าเคยเข้า3ตัวตรงเนี่ย3งวดนะคะ แต่ไม่ได้ติดกันนะ เว้น 2-3 งวดก็ถึงมาเข้าอีกนะคะอันนี้ก็เป็นความจริงนะคะ ให้ FC พิจารณาดูนะคะหลวงพ่อพรค่ะ ต่อมานะคะ แนวทางต่อมานะคะจากอาจารย์หนูเพียรนะคะอาจารย์หนูเพียรท่านก็ให้มาแล้วนะคะ แต่ของอาจารย์หนูเพียรท่านไม่เคยให้3ตัวนะคะท่านให้แค่2ตัวบนล่างชัดเจนนะคะ เลขของอาจารย์หนูเพียรค่ะ อาจารย์หนูเพียรท่านจะให้มาเลขบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ ท่านบอกว่า4ชุดตรงๆ4ชุดตรงๆ อาจารย์หนูเพียรค่ะ อาจารย์หนูเพียรให้4ชุดตรงๆก็คือ บน 0304 0508 บนก็เป็นบนนะคะ 03 04 05 08 บนเป็นบนค่ะของอาจารย์หนูเพียรนะคะ ส่วนเลขล่างท่านก็ให้ล่างเป็นล่างบนเป็นบน4ชุดเหมือนกันนะคะ ตรงๆเหมือนกันนะคะ 70 72 90 92 นะคะ 70 <coughs> ขอโทษจ้ะ 70 72 92 90 90 92 นะคะอ่ะกลับไปกลับมาก็ตัวเดียวกันเนาะเอา <laughs> นะคะ เลขอาจารย์หนูเพียรไม่มี3ตัวนะครับแต่ท่านบอกว่า ก็เข้ามาแล้วหลายงวดนะคะ แล้วก็หลุดมาแล้วหลายงวดเหมือนกัน นะคะ หลังจากที่เข้าติดต่อกันมา เท่าไหร่นะ ท่านบอก51งวดหรือ31งวดนี่แหละ แล้วก็มาหลุด2งวด นี่งวดนี้นี่ท่านเพิ่งให้มานะคะ03 04 05 08 บนเป็นบน อย่าลืม ล่างเป็นล่าง70 72 90 92 มาต่อไปก็เป็นเลขของปู่578ค่ะ ปู่578นะคะ ปู่578ท่านฟันธงตัวเดียวเลยบนล่าง6หางเดียวตัวเดียววิ่ง ท่านบอก วิ่งอย่างวิ่งนะคะวิ่ง6บนล่างวิ่ง6บนล่างจำไว้ค่ะ วิ่ง6บนล่างวิ่ง6บนล่างจำไว้ค่ะ วิ่ง6บนล่าง69 2ตัวบนล่าง69 67 64เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใจเด็ดเพชรเม็ดงามค่ะให้ หางเดียวเลยค่ะถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด วิ่งบนล่าง6ตัวเดียว และ2ตัวบนล่างก็6ตัวเดียวค่ะ69 67 64นะคะ69 67 64 61 62และ66 61 62 66เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเด็ดเด็ดสุดยอดนะคะ เรื่องจริงอ่ะมาค่ะ ปู่45ค่ะ ปู่45นะคะ ท่านก็เขียนมาเรียบร้อยนะคะว่า ถ้าเลขท่านเข้า อย่าลืมนะคะ ธนาคารกสิกรไทยนะคะดูตามนั้นแคปเอาไว้นะคะแคปเลขปู่45ไว้ด้วยนะคะเพราะเลขท่านก็เคยเข้าหลายงวดนะคะ บนวิ่ง5กับวิ่ง5กับ4บนวิ่ง5กับ4นะคะ บน5กับ4บน5กับ4แต่ท่านให้หางเดียวกับ094 094 2ตัวก็คือ94นะคะ เห็นไหมคะ094 2ตัวก็คือ94นะคะล่าง วิ่ง2กับ9นะคะ ล่างวิ่ง2กับ9นะคะ ล่างวิ่ง2กับ9 2ตัวก็คือ27 97 27 97เท่านั้นนะคะ27 97เท่านั้นค่ะ27 97เท่านั้นนะคะ27 97เท่านั้นนะคะส่วนเลขของปู่45ธนาคารกสิกรไทยนะคะ5ธนาคารกสิกรไทย053 876 5635 5635นะคะอ้าวขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางในงวดนี้ค่ะ